สวัสดีครับ ทุลักทุเลการช่างวันนี้นะครับ ก็ มีเรื่องที่จะมานำเสนอเนาะก็คือ อาจจะถูกบ้างผิดบ้าง ก็ต้องขออภัย ไว้ด้วยณโอกาสนี้ เพราะความรู้ก็ยังไม่มีก็ต้องหาไปเรื่อยๆนะครับ แต่สิ่งที่หามานะครับ ก็คือ อยากจะบอกอยากจะกล่าวนะครับ ตามความรู้ความสามารถที่ได้ เห็นมานะครับ ก็คือ งานสีของเรานะครับ งานสีรถยนต์เนาะก็คือ จะทำยังไงนะครับ ในเมื่อรถเกิดความเสียหายมานะครับ อย่างเฉี่ยวชนมาอะไรพวกนี้นะครับ มันก็มีวิธีการที่ต้องเปลี่ยนอะไรหรือนะครับ ต้องทำขึ้นรูป ขึ้นทรงมาให้มัน ตามรูปเดิมนะครับ แต่ที่จะมาพูดและกล่าวถึงในวันนี้นะครับ ก็คืองานซ่อมนะครับสำหรับ ชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เกิดความเสียหายเนาะวันนี้ก็จะยกตัวอย่างนะครับ มาให้เห็นเบื้องต้นพอคร่าวๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้า พูดไปอาจจะ ผิดหรืออาจจะไม่ถูก ทั้งหมดนะครับ แต่เบื้องต้นก็น่าจะใช้เป็นแนวทางนะครับ ให้ คนที่ มือใหม่นะครับ ที่กำลังฝึกหัดอยู่ในตอนนี้ อาจจะใช้เป็นแนวทางในการ ปฏิบัตินะครับ เพื่อให้ชิ้นงาน ที่ออกมาสำเร็จนะครับ ก็คือ ในส่วนของงานเตรียมผิวนะครับ หรืองานเตรียมพื้นนะครับ ก่อนที่จะพ่นสีทับหน้าเนาะ อันนี้ก็ จะกล่าวเบื้องต้นนะครับ พอ เป็นแนวทางนะครับ ตามที่รู้มานะครับ ก็ ขอ คอมเมนต์นะครับ หรือแสดงความคิดเห็นได้นะครับ ถ้า ขัดตกบกพร่องไปจุดไหนนะครับ ในส่วนของงานเตรียมพื้นนะครับ ก่อนที่จะ พ่นสีจริงนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ ก็คือ ขั้นแรกนะครับ ขั้นตอนแรกเนาะ ตรวจสอบความเสียหายนะครับ ชิ้นงานนะครับ ว่ามันมีบุบตรงไหนบ้างนะครับ มียุบตรงไหนบ้างนะครับ ก็ดูนะครับ สังเกตดูให้ดีนะครับ ล้างทำความสะอาดดูนะครับ มือลูบสัมผัสดูนะครับ มองหลายๆมุมนะครับ เพื่อที่จะให้รู้ว่า ความเสียหายที่เราจะประเมินหรือตามใจลูกค้าตรงนั้นน่ะนะครับ เราจะได้ซ่อมถูกนะครับ ตรงตามที่ลูกค้า ต้องการให้เราซ่อมนะครับ ต่อมานะครับ หลังจากที่ประเมินความเสียหายแล้วเนาะนะครับ ก็จะมาเปิดชิ้นงานนะครับ หรือเปิดปากแผลนี่แหละนะครับ ก็คือนะครับในส่วนของ ถ้าในกรณีที่เป็นงานเคาะนะครับ มันก็ต้องเปิดนะครับ จากพื้นล่างนะครับ คือเปิดให้ถึงเหล็กเลยเนาะ เพราะระหว่างความเสียหายก็คือ การเคาะนะครับ หรือการกระทุ้งขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ผิวสีเกิดความเสียหายนะครับ เราก็ต้องเปิดให้ถึงชั้นล่างนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้กระทบนะครับ หรือหลุดล่อนออกมานะครับ หลังจากที่เราทำสีด้านหน้าไปแล้วนะครับ แต่ถ้าแค่รอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะครับ เราสามารถที่จะไม่ต้องขัดให้มันถึงนะครับ เหล็กก็ได้นะครับ เราสามารถทำไปได้เลยนะครับ ซึ่งกระบวนการก็มีนะครับ เปิดปากแผลตามความเสียหายนะครับ ด้วยกระดาษทรายนะครับ เบอร์แปดสิบ เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ สองร้อยสี่สิบ สามร้อยยี่สิบ ตามลำดับความเสียหายนะครับ อันนี้ก็วิเคราะห์เอาเนาะ ตามที่เห็นนะครับ ต่อมานะครับ หลังจากเปิดปากแผลแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะทำการโป๊สีนะครับ หรือเติมให้มันเต็มนะครับ ในส่วนที่เป็นรอยบุบนะครับ รอยบุบรอยยุบขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้ได้สภาพเดิมมากที่สุด ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก่อนทำการโป๊นะครับ ควรทำความสะอาดให้ดีนะครับ เป่าลมเช็ดทำความสะอาดให้ดีนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ พ่นสีรองพื้นนะครับ เสริมการยึดเกาะนะครับ เพราะถ้าในกรณีถึงผิวชั้นเหล็กนะครับ มันก็จะเกิดปัญหาสนิมตามมานะครับ ในอนาคต เพราะบางที่บางศูนย์นะครับ หรือตามอู่ทั่วไปเนี่ยนะครับ ก็นิยมขัดน้ำเนาะ แต่ถ้าเราพ่นพื้นนะครับ ก่อนที่จะโป๊ลงไปเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้นะครับ ยืดอายุการใช้งานของแผลตรงนั้นนะครับ กว่าจะเป็นสนิมก็อีกนานนะครับ หรือนะครับ ถ้าเราใช้สีโป๊ที่ดีนะครับ มันก็สามารถที่จะยึดเกาะได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับ การขัดแห้งนะครับ มันก็จะช่วยปัญหาตรงนี้ได้เยอะนะครับ คือเหล็กมันก็จะไม่เป็นสนิมนะครับ ในกรณีที่เรา ไม่พ่น สีรองพื้นนะครับ หรือไพรเมอร์นะครับ เพราะ บางทีนะครับถ้าเรา ขัดแห้งได้ ดีนะครับ แต่ถ้าขัดน้ำอาจจะเกิดสนิมได้ภายหลังเนาะหลังจากที่โป๊นะครับ ต่อมานะครับ การขัดนะครับ การขัดนะครับขัดสีโป๊นะครับ ในกรณีนะครับอย่างที่บอกนะครับ หลังจากทิ้งให้แห้งนะครับ สามสิบนาทีขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมาทำการขัดเนาะ โดยกระดาษทรายเบอร์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ สามร้อยยี่สิบก็ดูตาม งานแล้วกันนะครับว่า สิ่งที่ เรากำลังโป๊ลงไป นะครับหรือเติมลงไปตรงนั้นน่ะนะครับ แผลใหญ่มากน้อยขนาดไหนเนาะ ในช่วงระหว่างที่ขัดนะครับก็สังเกตให้ดีนะครับว่า เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบ เราขัดไปประมาณไหนนะครับ แล้วก็ลบด้วยสองร้อยสี่สิบประมาณไหนแล้วก็สามร้อยยี่สิบนะครับ ตามนะครับเพื่อที่จะ ลบในส่วนของเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบและก็สามร้อยยี่สิบนะครับหลังจากนั้นก็ขัดขอบบริเวณแผลนะครับให้กว้างอย่างน้อย นะครับ ห้าถึงสิบ มิลนะครับ สิบเซนติเมตรนะครับเพื่อที่จะเอาไว้สำหรับพ่นพื้นเนาะอันนี้ถ้าแผลประมาณนี้นะครับก็ขัดให้กว้างหน่อยนะครับ หรือเอาง่ายๆถ้าเป็นนั่นก็ประมาณหนึ่งคืบเนาะจะได้ พ่นพื้นได้ง่ายนะครับเสริมการยึดเกาะนะครับ หลังจากที่ขัดเสร็จนะครับ ถ้าในกรณีของขัดน้ำนะครับต้องรอให้แห้งนะครับ อย่างดีนะครับ ถามว่าระยะเวลาบอกได้ไหมมันก็อยู่ที่ วันนั้นนะครับมีฝนตกไหมนะครับความชื้นในอากาศเยอะไหมนะครับ เพราะ ถ้าในกรณีที่แดดไม่มีหรือเราไม่ได้ตากแดดหรือเราไม่ได้อบอินฟราเรดเนี่ยนะครับมันก็จะแห้งได้ยากหน่อยแต่ถ้าในกรณีของนะครับ เราขัดแห้งนะครับเราก็สามารถที่จะ ทำงานต่อเนื่องได้เลยนะครับในกรณีของการขัดสีโป๊นะครับ ต่อมานะครับ การพ่นสีพื้นนะครับ คลุมนะครับสีโป๊เนาะ ก็ควรระวังนะครับ ไม่ควรนะครับพ่นพื้นเลย ขอบของการขัดกระดาษทรายเนาะอย่างที่บอกนะครับ ถ้าพ่นเลยออกไปนะครับการยึดเกาะมันก็จะไม่ดีนะครับ คือเอาง่ายๆความเงามันมีเนี่ยนะครับมันก็ ไม่สามารถที่ยึดเกาะได้นะครับก็ทำให้หลุดร่อนได้ที่หลังนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ บริเวณขอบรอบนอกสีโป๊นะครับ ให้ขัดเบอร์ สามร้อยยี่สิบหรือสี่ร้อยก็ได้นะครับ ให้มันกว้างหน่อยนะครับประมาณหนึ่งคืบเนาะอันนี้ในส่วนของ สิ่งที่ เสริมการยึดเกาะนะครับใน การพ่นพื้นนะครับ ต่อมานะครับ หลังจากที่พ่นพื้นเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องรอให้แห้งนะครับอย่างน้อยเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องอบนะครับก็อย่างน้อยก็เป็นชั่วโมงนะครับสามสิบนาทีหรือเป็นชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นก็ขัดสีพื้น นะครับ โดยกระดาษทรายนะครับ หลังจากเบอร์สี่ร้อยนะครับ ขึ้นไปนะครับ จนถึงเบอร์หกร้อยหรือแปดร้อยนะครับ ขัดสีพื้น มันก็อยู่ที่นะครับว่า มันอยู่ตรงมุมไหมตรงขอบไหมหรือจะขัดให้ด้านทั้งชิ้นงานในส่วนที่เรา จะพ่นนะครับก็ต้องคุยกันระหว่าง งานเตรียมพื้นและงานพ่นสีด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นแนวทางเดียวกัน อันนี้ความรู้เบื้องต้นคร่าวๆนะครับ ว่า สิ่งที่ผมได้รู้มานะครับแชร์ประสบการณ์เนาะอาจจะ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่ก็อยากจะ ให้ เป็น ความรู้บ้างนะครับสำหรับตัวเองและคนอื่นแบ่งปันกัน ประมาณนี้ครับขอบคุณครับจากทุลักทุเลการช่างสวัสดีครับ